สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อยุพินค่ะแซ่เตียอยู่บ้านเลขที่306ค่ะท่านัดหมู่4ค่ะ
ที่
ดำเนินสะดวกค่ะราชบุรีค่ะ
อำเภอดำเนินสะดวกนะฮะ
ค่ะ
ครับ ผมขออนุญาตเรียกพี่พินนะฮะ
ค่ะ
ครับพี่พินเป็น เกษตรกรที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ธ รวงข้าวของเราไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ใช้กับอะไรครับพี่พินครับ
ใช้กับถั่วกับแตงค่ะ
ถั่วนี่เป็นถั่วประเภทไหนฮะ
ถั่วฝักยาวค่ะ พันเนื้อค่ะ
ถั่วฝักยาวนะครับ อะไรนะฮะ
พันเนื้อค่ะ
พันเนื้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แตงนี่เป็นแตงอะไรครับ
แตงกวาค่ะ
แตงกวานะฮะ
ค่ะ
แตงกวากับแตงร้านนี่เหมือนกันไหมฮะพี่
ไม่เหมือนค่ะ คนละอย่างกันค่ะ
แตงร้านเป็นยังไงฮะ
ลูกมันจะยาวกว่าค่ะ
อ๋อแล้วถ้าแตงกวานี่ลูกมัน
ลูกสั้นค่ะ จิ้มน้ำพริกอะค่ะ
อ๋อจิ้มน้ำพริกคือถ้าแตงร้านนี่ต้องไปจิ้มอย่างอื่นนะฮะ จิ้มน้ำพริกไม่ได้นะครับ <laughs> พอได้เหมือนกันนะฮะครับ
<laughs> ได้หั่นเอาแต่
ตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ธ รวงข้าวไปแล้ว
ค่ะ
ใช้มาประมาณสัก ขนาดไหนแล้วฮะนานหรือยังครับ
ก็ เป็นปีแล้วค่ะ
เป็นปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้พอจะจำได้ไหมครับว่าตอนที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ธ รวงข้าวเนี่ย ถั่วเป็นยังไงฮะพี่พินฮะ
ถั่วเหรอคะไอ้ถ้าอย่างที่ไม่ใช้ส่วนที่ไม่ใช้กับที่ใช้มันผิดกันนะคะ
มันเป็นยังไงครับ
มันดกผิดกันนะแล้วก็ฝักก็ยาวไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ ถ้าไม่ได้ใช้นี่ยาวยังไงฮะ
ยาวยังไงมันก็มันจะสั้นกว่าที่ใช้อะค่ะ
อ๋อสั้นกว่า
ค่ะ
ครับ
แต่นี่ใช้แล้วก็เรียกว่าโอเคอะค่ะฝักก็สวยค่ะ
ครับ
ดกดีด้วยค่ะ
ฝัก ดกดีด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นอย่างอื่นแล้วฮะอย่างเช่น ตัวต้น ที่ยังไม่ได้ใช้นี่เป็นยังไงฮะก่อนใช้แล้วฮะเป็นก่อนเป็นยังไงฮะ
ก็ต้นก็เขียวดีอะค่ะต้นก็เขียวดีอะค่ะ ก่อนใช้นะคะก็เรียกว่าใช้ของชุดนี้ทั้งชุดนะก็โอเคอะค่ะก็เขียวดีอะค่ะ
ครับหมายถึงตอนใช้แล้วก็เขียวดีนะฮะ
อะค่ะ
ครับแล้วเรื่องดินเป็นยังไงฮะดิน
ดินก็ร่วนดีอะค่ะ
ร่วนดีนะครับ
ค่ะ
มีไส้ดงไส้เดือนอะไรมีมาเห็นบ้างไหมครับที่ดิน
มีค่ะ
มีนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ พอใช้ผลิตภัณฑ์ธ รวงข้าวแล้วเนี่ย การเก็บผลผลิตเป็นยังไงฮะ
เก็บได้นานนะคะ
ตอนนี้นี่เก็บไปครั้งล่าสุดนี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ก็เกือบเกือบจะเดือนแล้วค่ะ
เกือบจะเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เก็บได้อย่างนี้ไหมฮะ
ก็ประมาณ20กว่าวันน่าจะได้อะค่ะแต่ถ้าใช้แล้วมันจะเก็บได้นานกว่า
เก็บได้นานนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ถั่วก็
ฝักก็สวยดีอะ
ฝักสวยดี
ค่ะ
ฝักสวยดีไหนขอดูหน่อยได้ไหมฮะฝักสวยจริงหรือเปล่าฮะ ขอพนักงานเก็บถั่ว นี่พนักงานเก็บถั่วของพี่พินเหรอฮะคนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหหน้าตาดีมากนะฮะคุ้นๆนะฮะไหนกันนี่ขอดูถั่วนี่นะฮะพนักงานเก็บถั่วพี่พินนะฮะ
นี่ไงคะสวยไหมคะเนี่ยผักถั่วค่ะ
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่านี่แหละฮะก็ก่อนใช้ไม่ได้เป็นอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะ
ก่อนใช้มันเป็น มันสั้นกว่านี้ลีบกว่านี้เหรอฮะ
<laughs> มันจะมียอดแหลมเยอะอะค่ะแต่ไม่ใช้อะพอใช้แล้วมันก็เรียกว่าไม่ค่อยมีอะค่ะมันก็มีบ้างแต่มันไม่เยอะอะค่ะ
อ๋อ ครับ เรียกว่าอันนี้คืออันนี้รู้สึกว่าเห็นบอกว่าเก็บเป็นรุ่นท้ายๆแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่จะเก็บเป็นรุ่นสุดท้ายฝักยังปิ๊งเลยนะคะ
ฝักยังปิ๊งเลยนะฮะ แล้วก็เห็นบอกว่าใช้กับแตงกวาด้วย
ใช่ค่ะแตงกวาก็ลูกสวยค่ะ
แตงกวาลูกสวยนะฮะ
ค่ะแต่ไม่มีมาโชว์แล้วนะคะเพราะมันหมดแล้วอะ
อ๋อหมดไปแล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะเหลือแต่ถั่วเนี่ยค่ะ
เสียดายครับเลยไม่เห็นแตงกวาด้วย
นี่คราวสุดท้ายแล้วนะคะถั่วเนี่ยฝักเนี่ยค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ถึงตอนนี้แล้วจะลงใหม่นี่ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ธ รวงข้าวต่อไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าใช้กับที่บอกว่าใช้กับฝรั่งด้วยเนี่ยตอนนี้เริ่มใช้ไปนานขนาดไหนครับฝรั่ง
ก็ยังไม่กี่เดือนนะคะ
อ๋อเพิ่งเริ่มใช้
ค่ะค่ะ
ก็ต้องรอสักระยะหนึ่งนะฮะกับฝรั่ง
ค่ะต้องรอหน่อยค่ะ
ครับโอเคทีนี้ อยากจะบอกอะไรกับเกษตรกรท่านอื่นไหมฮะ
ก็ถ้าใครคิดปลูกถั่วปลูกแตงฮะจะใช้ชุดนี้เลยค่ะได้ผลแน่นอนค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่พินใช้ผลิตภัณฑ์ของธ รวงข้าวทุกตัวนะฮะ
ใช่ค่ะครบทุกตัวเลยค่ะทั้งน้ำทั้งเม็ดด้วยค่ะ
ครับใช้เป็น ทั้งน้ำทั้งเม็ดนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับงั้นก็ยังไงขอให้พี่พินได้ผลผลิตดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่พินครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ